สมมติชิ้นงานคุณยากคุณควรจะไป blue light ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามงานคุณต้องการความว่องไวในการวิเคราะห์เร็วๆนะครับหรือคุณต้องการเอาไฟล์เนี่ยไปทำต่อเพื่อจะแบบให้มัน redesign หรือทำอะไรที่มันรวดเร็วมากขึ้นแน่นอนครับเลเซอร์สแกนก็จะตอบโจทย์ สินค้าที่เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องการความแม่นยำและละเอียดเนี่ยแน่นอนว่ามันจะส่งผลถึงฟังก์ชันที่มันจะไปเอฟเฟกในส่วนประกอบอื่นอย่างเช่นถ้าคุณทำรถยนต์แล้วคุณเกี่ยวข้องกับการปลอดภัยแล้วถ้าชิ้นงานหรืออะไรต่างๆแล้วมันไม่ละเอียดถูกต้องไหมครับมันกลายเป็นว่ามันประกอบไม่สนิทบ้างอะไรบ้างแน่นอนว่าจะเกิดปัญหา defect หรืออาจจะเกิดปัญหากับผู้ใช้งานซึ่งเขาก็คือลูกค้าของเราถูกต้องไหมครับดังนั้นการที่ดูความละเอียดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ improve หรือต้องการตรวจสอบที่มันชัดเจนละเอียดมากขึ้นเป๊ะๆตามความต้องการของคุณตามความยากง่ายของชิ้นงานของคุณจินตนาการง่ายๆกล้อง ก็จะมีคำถามว่าทำไมใช้กล้องมือถืออย่างเดียวไม่ได้เหรอทำไมต้องมีกล้องโปรถูกต้องไหมครับ feeling เดียวกันดังนั้นการที่จะมี blue light หรือเลเซอร์มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าต้องการความแม่นยำละเอียดสูงก็ต้องไป blue light ถ้าอะไรต้องการความรวดเร็วว่องไวควรจะไปเลเซอร์ดังนั้นเอาง่ายเลยถ้ามีกล้องโปรคุณไปถ่าย scenario สวยๆต้องการความละเอียดสวยๆคุณต้องใช้กล้องโปรถูกต้องไหมครับคุณอาจจะต้องจ้างมือกล้องแต่ถ้าสมมุติคุณ feel เรื่องความรวดเร็วแต่ยังได้ความแบบสวยงามอะไรเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับคุณก็อาจจะใช้ตัวกล้องมือถือเราดังนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนเลเซอร์สแกนดังนั้นสองอันนี้ก็เลยเกิดมาเพื่อแตกต่างกันครับแต่การแก้ปัญหาแล้วมาพร้อมกับการแก้ปัญหานั้นถูกต้องตามหลักทฤษฎีหรือไม่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเพราะมันจะเป็นการทำ WI เนาะมันจะเป็นการเหมือนกับว่าสร้างมาตรฐานการตรวจสอบในโรงงานได้ดังนั้นการที่บอกว่าวัดได้ มันไม่เท่ากับวัดถูกมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นการที่บอกว่าวัดได้แล้วถูกต้องไหมเราก็ต้องเลือกเครื่องไม้เครื่องมือที่ตรงด้วยไม่ใช่เราเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่าค่าความแม่นยำของตัวมันเองก็ error ไปเยอะอยู่แล้วแล้วไปทำพยายามเพื่อจะวัดให้มันถูกแน่นอนว่ามันจะขัดกันถูกต้องไหมครับดังนั้นอย่างที่บอกแหละครับว่าการที่เลือกเครื่องไม้เครื่องมือได้ตรงกับแอปพลิเคชันต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญบางทีเนี่ยการที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าถ้าเรามีแล้วมันอยู่ในขั้นที่อุตสาหกรรมหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องมาคุยกันครับว่าสินค้าหรือบริการหรือเขาเรียกว่า product ที่เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยมีมูลค่าสูงมากน้อยแค่ไหนมันไม่ได้แพงที่การ production นะครับมันแพงที่ การควบคุมการผลิต ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามสินค้าคุณแพงแสดงว่าคุณมีการควบคุมการผลิตที่เข้มงวดถูกต้องไหมครับ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ออกไป ดังนั้นการที่คุณเข้มงวดมันก็มาพร้อมกับอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ อย่างเช่น Industrial Scanner เนี่ยที่มาพร้อมกับความแม่นยำมาพร้อมกับค่า accuracy มีมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่จะตอบโจทย์ทุกปัญหาในการตรวจสอบคุณภาพ มันก็เลยต้องตอบโจทย์ว่าการที่คุณจะส่งสินค้าอะไรก็แล้วแต่ คุณมีความเข้มงวดในการควบคุมคุณภาพนะ ดังนั้นนี่แหละครับคือปัจจัยหรือหัวใจสำคัญที่ก่อให้เกิดว่าทำไมต้องใช้ Industrial Scanner ครับ